Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so
สวัสดีค่ะ เจอ กันเป็นครั้งแรกนะคะ กับรายการ English in my daily life ค่ะ วันนี้เราเจอกันกับเช้าวันพฤหัสที่มีแดดออกสดใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูกันค่ะว่า
Best and
ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเจอกับภาษาอังกฤษอะไรบ้าง
but
เราดูกันนะคะ
my turn to win some or learn some.
เดี๋ยวจะไปแอบดูนักเรียนกันค่ะ
I hesitate no more, no.
สอนเสร็จแล้วนะคะ ไฟยังไม่ได้ปิด พัดลมยังไม่ได้ปิดเลย มาค่ะ ประหยัดพลังงานช่วยชาตินะคะ ปิดไฟปิดพัดลมกันค่ะ Turn off the lights and turn off the fan. ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าที่บ้านจะมีอะไรให้เราดูกันบ้าง พอกลับมานะคะ ก็มาเจอตะกร้าผลไม้วางอยู่บนโต๊ะค่ะ นี่จะมีอะไรให้กินบ้างนะเนี่ย มีผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ สิ่งแรกค่ะ มังคุดค่ะ ราชินีผลไม้ไทยนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า mangosteen mangosteen ค่ะ เอ๊ะ มีอะไรอีกเนี่ย อ่า อย่างที่สองนะคะ ส้มค่ะ ผลไม้สีส้มของเรานี่เองนะคะ อันนี้ทุกคนคุ้นเคยดีนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า orange orange สุดท้ายค่ะ สีเขียวๆนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า guava guava นี่คือฝรั่งพันหนึ่งนะคะ ฝรั่งรูปร่างแบบนี้เนี่ยเป็นฝรั่งไร้เมล็ดค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า seedless guava seedless guava นะคะ seedless มาจากคำว่า seed ที่แปลว่าเมล็ดนั่นเองค่ะ
ค่ะ หมดไปหนึ่งวันแล้วนะคะกับรายการ English in My Daily Life ค่ะ วันนี้ก็ได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันวงเล็บของอ้อเองนะคะ กับรายการนี้ ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ที่ hedlomnews dot com สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ See you again next time. Bye.